จากสถานการณ์โควิด-19 วันนี้นะครับมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ 17,970 รายครับแล้วก็มียอดผู้เสียชีวิต 178 รายด้วยกันแต่ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นครับ มากันที่คนบันเทิงนะครับที่ยังคงออกมาช่วยเหลือผู้เดือดร้อนอย่างต่อเนื่องเริ่มกันที่คุณได๋ ไดอาน่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีจิตใจอาสาอย่างเต็มตัวเลยล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวนะครับได้ช่วยเหลือคุณลุงคนหนึ่งที่ติดโควิด-19 ที่กำลังนอนหมดสติบริเวณริมถนนครับเจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความนะฮะก็บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรวจโควิดหมดสติอยู่ริมฟุตบาทอาสาหาเครื่องปั่นไฟมาต่อเครื่องผลิตออกซิเจนประคองจากออกซิเจน 60 ทีมงาน swab ATK ผลเป็น positive ไปหาคุณหมอแล้วรับยาแล้วตอนนี้อยู่ที่ศูนย์คุณลุงสู้ๆนะคะ มากันต่อที่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณแหม่มจินตรานะครับก็ร่วมเป็นจิตอาสากับกลุ่มเป็นจิตนะฮะ กลุ่ม We Care Network โครงการ COVID Home Care ครับสำหรับผู้ป่วยโควิดก็มีการจัดส่ง COVID Care Box ให้กับผู้ป่วยถึงบ้านแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะฮะภายในกล่องเนี่ยจะมีเวชภัณฑ์สำหรับดูแลรักษาตัวเองครับอย่างเช่นเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายมียาฟ้าทลายโจรนะครับแอลกอฮอล์เจลหน้ากากอนามัยถุงใส่ขยะติดเชื้อพร้อมกับชุดตรวจ Rapid Antigen Test เป็นต้นครับ ด้านของคุณกบสุวนันท์นะครับแล้วก็สามีได้มอบชุด PPE จำนวน50ชุดถึงมือทางการแพทย์ครับถุงมือทางการแพทย์20กล่องแอลกอฮอล์10แกลลอนนะครับมอบให้กับโรงพยาบาลภาชีเพื่อใช้กับผู้ป่วยโควิด -19 ครับนอกจากนี้นะครับยังได้มีการส่งอาหารไปช่วยทีมแพทย์พยาบาลที่ทำหน้าที่ฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อแทนคำขอบคุณอีกด้วย หนุ่มพีชพัชรานะครับตอบแทนสังคมให้ทุกคนผ่านวิกฤตด้วยกันโดยในครั้งนี้นะครับเจ้าตัวออกมาโพสต์ใน IG ส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือผู้เดือดร้อนที่ว่างงานครับโดยการประกาศรับสมัครคนทำอาหารเพื่อช่วยระบบ Home Isolation จำนวนมากรายได้รวม 10,000 ถึง 16,000 บาทนะครับใครที่ฉีดวัคซีนแล้วสนใจเข้ามาทำอาหารเพื่อช่วยระบบ Home Isolation สมัครงานกันเข้ามาได้และที่เราต้องการคนที่ฉีดวัคซีนก็เพื่อความปลอดภัยแก่ผู้ที่ได้รับประทานครับ พระเอกหนุ่มคุณอ๋อมอรรคพันธ์นะครับแล้วก็ผู้กำกับอย่างคุณเกรชัยยุทธ ผนึกกำลังผู้มีจิตศรัทธาได้มอบข้าวกล่องจำนวน 1,000 กล่องส่งให้กับคุณหมอคุณพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ต่างๆที่โรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์แล้วก็อีก600กล่องนะครับนำไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรครับ ด้านของคุณหนุ่มคงกระพันนะครับมอบข้าวสารแห้งให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่วัดอินทรวิหารเป็นสถานที่ดูแลผู้ป่วยครับที่อยู่ในศูนย์พักรอในชุมชนรอบวัดหลายร้อยคนเลยทีเดียวแล้วก็จะนำไปแจกจ่ายยังวัดทั่วประเทศที่ขาดแคลนเพราะว่าช่วงนี้ครับพระไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ มาต่อกันที่คุณกระแตสุภักษรแล้วก็คุณหนิงปณิตานะครับหลังจากทราบถึงความเดือดร้อนของ3ชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนเรียกได้ว่ามีจำนวนครอบครัวจำนวนผู้ติดเชื้อที่กำลังกักตัวแล้วก็คนที่กำลังรอการรักษาจำนวนมากเลยนะครับจึงทำให้ต้องส่งถุงยังชีพไปก่อนจำนวน200ชุดโดยกระจายเป็นชุมชนวัดสังเวช50ชุดครับชุมชนวัดสามพระยา50ชุดชุมชนบ้านพานถม60ชุดชุมชนคนตกงานโรงแรมระแวกข้าวสาร40ชุดนะครับ ด้านของนักร้องลูกทุ่งหมอลำคุณมนแคนแก่นคูนนะฮะมอบข้าวกล่องให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่ทำการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสนามวัดป่าดอนฮีขันติธรรมอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ